สวัสดีครับพี่น้องนะครับนางเอกมาฮอดบัลลังก์แล้ว
อืม
ถวายบังคมพระ
อ่ะซ้อมซ้อมซ้อม
เลี้ยงโค้งเนี่ยพี่ปุ้ย
เจ้าค่ะ
เลี้ยงโค้งเนี่ยโอเค
ล่ำก่อนล่ำก่อนล่ำ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะไม่ พระธิดา พระธิดาอันที่ไปประพาสไสน้อมื้อนี้พระเจ้าค่ะ
เพิ่นเหมาตี ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่เสด็จพ่อเสด็จแม่ถวายบังคมเพคะ
เออเอาเสียงหน่อยก็นั่นเสียงหน่อยก็นั่น
เสด็จพ่อเสด็จแม่เอิญลูกขึ้นมามื้อนี้เสด็จพ่อเสด็จแม่ไม่เหลืออีหยังเนาะเพคะ
อ่าของจังเลย
คือจังสี่ดอกลูกพอ
เออเออเออ
เจ้าน่ะก็โตเป็นแสเป็นสาวแล้ว พ่อน่ะ อยากให้คนน่ะ อยากได้ลูกเขย มาสืบทอดราชบัลลังก์ท่านดอกลูก
โอ้ยสละองเอกแก้วจอมมิ่งมเหสี เก่าสุญญาเทวีแม่เมืองเพชร
ลูกสิว่าจังใดน้อ
นางได้อบอ่างเอาภาษามีเราอบอ่างที่อ้อยเพ
แก้วน้ำมาป่ะนี่
องค์สมหาบอ
โอ้เจะมัน
แล้วลูกสิว่าจังใดล่ะลูก
หม่อมฉันบ่มีหยังดอกเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะคำว่าบ่มีอีหยังหมู่บ้านหมู่ก่อนนี่หม่อมฉันเข้าไปผาผาป่าหม่อมฉันก็ไปพอสิงสาราสัตว์มีแต่โตงามๆเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ว่าจังใดมเหสี เจ้าสิว่าจังใดกับลูกของเรา
มันสิบ่เป็นอันตรายตีเสด็จพี่
มันมาเป็นอันตรายและเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ หม่อมฉันไปพ่อนั่นเป็นกวางเพคะกวางทอง
ปา ด กวางทอง
มันเป็นทองธรรมดาเพคะ
ทองหยังล่ะลูก
หัวเป็นเงินตัวเป็นทองเพคะ
ปาด
เดี๋ยวตอนนี้หม่อมฉันจับมาแล้วอยู่ถ่ายว่างเพคะ
จับง่ายแท้
จับมาแล้วให้หม่อมฉันให้ทหาร8 คน8 นายจับมาแล้วเดี๋ยวนี้อยู่หลังว่างเพคะ หม่อมฉันสิพาไปเมือง
แสดงว่าเป็นข่าวดีของบ้านของเมืองของเฮาไป
อยากเห็นว่าเพคะ เสด็จพ่อเสด็จแม่เชิญทางนี้เลยเพคะ
ซั่น ทางใดอ่ะ
กวางตัวนี้หัวเป็นเงินตัวเป็นทอง
ไปเลย
ใช่ล่ะไปเบิ่งกวาง
หม่อมฉันได้จับมาหมายปอง
ไปเบิ้งกวงไปเบิ้งกวง
ยังมอง
เสด็จพี่
โอ้ยจะบ่มีบ่ลาเลยเนาะ
เสด็จเจ้า
ใช่
พี่หมาขาบยังไปนั่น
นะ นี่ใส่ละลูกใส่ละกวาง
เสด็จพ่อเสด็จแม่ไปคะ
ใจละกวง
กวางตัวนั้นหัวเป็นทอง ตัวเป็น
ตัวเป็นใจ เดี๋ยว อันนี้ที่กวาง
ใจ
ตัวเป็นทองหัวเป็นเงิน
กวางจังได๋บ่รู้จักกล้วยตู้ติ
ไอ้ยมองแล้วว่าเป็นกวาง
นี่หยังสั่นลูก
แม่นหยัง
ตัวเป็นตัวเงินตัวทองเพคะเขาเอิ่นใช้กันเพ้คะ
เบิ่งดีๆ โอ นี่บ่ตัวเงินตัวทอง
บ่เพคะตัว นะ
โอ
ป้อ้มจันมั่งแล้วว่าเป็นกวาง
แสดงว่าถือเป็นเรื่องเล่าว ดีๆ
เอา
หยังล่ะ
เดี๋ยวเฮ้ย
หยังล่ะ
เดี๋ยวคอนเทนต์นี่เขาให้พละ20
อิหยังเดี๋ยว เดี๋ยว
บาทเด้ช่องนี้ให้เท่าไหร่ ให้เท่าไหร่มา
เดี๋ยว เพิ่นถ่ายยูทูบเบอร์บ่นี่เดี๋ยวนี้
มูเจ้ามึงนั่นบ่
แม่น
เอาเดี๋ยว
แมนสิ บ่แมน
ยูทูบเบอร์แล้วสิมาตีข่อยเฮ้ยเฮ้ยว่าซั่น
เดี๋ยวฟังก่อน
เออ
เขาเฮ้ยตัวเขายันเจ้ามาเล่นแฟนเขา
อืม อ๋อ
ที่มูเจ้าว่าสิผูกแขนนั่นมันบ่แม่นคอย
ไหน
อ๋อ
นี่
จำพ่อ
ผัวเมียนี่กูมึงอย่าให้ว่า
อย่าได้ว่าแต่ว่าคนละคนได้ล่ะ
อย่าซับโปมือของเหรียญนั่น
แต่ว่าอันผู้นั้นเป็นผมแดงๆ
แต่ว่ากิ๊กเราอีกผู้หนึ่งได้ล่ะ
นี่ล่ะพญาบูดเลิกแล้ว
บ่แม่นอีกผู้หนึ่ง
อีกผู้หนึงแหม
คือหูดีแท้
เดี๋ยวข่อยรู้ดี
ตำบักหุ่งน่ะถอดแว่นตาเนี่ยน่ะก็สิว่าโอ๊ยบักกอกมาแหล่แท้ว่ามัน คู่รักนี่คู่รักแห่งปี
คู่รักบ่ บ่แม่นบ่แม่น
ปูดอง
ถ้าเอาอีกผู้หนึ่งมาแล้วสิยิ้มผู้ยิ้มปุยเลย
ไอ้นุ่นน่ะ
<laughs> เออ
เป็นหยังจะคือหายงอกโหลดมันแม่นบ่
เสด็จปีเพคะ
มื้อนั้น มื้อนั้นว่าเทิงไห้เทิงฮ้องมักเขาหลาย
มาเข้าลายแต่เขาว่ามัก เข้าลายยังไง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสิตีกูแล้วปุ๊กลุกสิตีกูแล้ว
มัน
อุ้ยแม่มันหยังอ่ะ
บอกว่า
โอ๊ย
กูบอกว่าอย่าสิทธิ์ แม่แค่ ให้คอยซิมนี่
ป๊ากะสิทธิ์โพด
มันเผ็ด
ตักไป
แม่แค
ให้แม่สุ่ภาพแหน่
มันเผ็ด
เอาแม่ก็เอาเตีย
เราบอกตามหาม
หวังเว้าเล่นแม่
เอา10 บาท
โอ้ยบอกคอยเบ้าเรียนพะนะ
เอา
ว่าบ่ต้องว่าเหรียญแล้วเอาอีเดีย
ปลาแดกติ้มตินี่
เอาถ่าย
แม่น
โอ้ยปลาแดกติ้มอย่าใส่
ช่องใดนี่ ช่องตั้ม
กินแล้วเจ็บท้อง
ตามนางคนตีครับ
เอา
โอ้ เพิ่งถ่ายคลิปที่เท่าใดนี่
โอ้ ปลาแดกติ้มอย่าใส่
เอาหยัง
เป็นหยังโอ้ปะ
กินแล้วเจ็บท้อง
โอ้อย่าว่าเถาะ
โอ้เจ้า
เขาขายดีกะด้อ
ล่าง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 
ปลาแดกติ๋มนี่เขาไกลปานใดเขาก็นำมาญ้อนปลาแดกมันแซ่บ
เอออีหลีอีหลี
เอาเจ็บท้องแล้วเนี่ย
ซิม
เอาซิแป๊บเดียว
แต่สั่งแท้
แม่นบ่ผู้อื่นเขาก็กินเขาคือแซ่บแท้นี่ปลาแดกติ๋ม
แมนค่ะ ติ๋มกุสุมาแซ่บ
ติ๋ม แซ่บสะเดิด
อันนี้ด้วยจ้ะ
ฟ้าเลี้ยงไส้แกงฟ้าแดงไส้ตำหง
อ๋อฟ้าเดือนสิแก
สโลแกนเขา
ผู้ใดอยากสั่งสั่งอยู่ไสซั่นนี่
สั่งอยู่ไสบัดนี้
อืม
ฟังอยู่ดัก
เอ้า เขาอัน ร้านขายอุปกรณ์การไฟฟ้าทั่วภูมิภาค
อ๋อ โอ้
เพราะ
เจ้ามาติใหญ่
นั่น
กว่าจะอย่างอีปลูกเอามาผิดเอาขึ้นมาก่อนแล้วแผงหนึ่งโหลหนึ่ง
แน่ แน่
เอาแม่
แม่แค่ซิมก่อน
เอา แม่นซิมหรือว่าหิวเดี๋ยวนี้
หัวเจ้าชิม
แม่แค่ หาบาทเจ้าใช้หลายอย่าใช้หลายบักฮุ้งมันแพง
ของผู้ใดเนี่ยของผู้ใด
เออ
มึงลานี่ล่ะ
ไปใช้หลา
เอาละ
ของลา
เราบ่กินปูเราบ่กินปู เราบ่กินเราว่ามันคือปู
กิน
โอ้ยจะเอามาเนาะไม่สมยอมมาแตะปลาเดียกับพ่อแห้งแล้วโอ้ย
อ๋อ <chuckles>
ไม่พูดอย่างมา
ห่าแดกดากเอ้ย เอ้า
ตำหูแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่โอ๊ยยายเฟืองเลาสุดยอด
แม่ค้าเก่าแหม
อืม
ตำหูแซ่บแซ่บแซ่บ
ทั้งแซ่บทั้ง
อยากจะเฮาซิมหมดที่สู่ตำหาตะแตกตำหน่อยตัว
อู้ย
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
ป๊าดมาลัยมีแต่ชื่อปุ๊กลุกว่ะ เนี่ย จะแม่นเขาได้ดีจังวะ
ได้นะโคก โอ้ยมันเป็นกลางหมดหรอที
จางเราใส่น้ำแข็งหน่อยอยู่ อาจางเราประเดี๋ยวใส่เช็ดหน่อย
โอ้ปลาแดกแม่ติ๋มนี่ล่ะเนาะ เอ้าพี่น้องครับ วันนี้ก็นี่ครับบรรยากาศนะครับหลังเวที พร้อมนะครับเตรียมความพร้อมนะครับผม จารย์หวังคือขึ้นแต่เว้นแท้จารย์หวังนี่ ไปอาบน้ำแล้วบาดนี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเบิ่งพระมเหสีเอ้ยพระธิดาอันกินตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บพู้นได้ถ้วยไปแล้ว
มาพี่ฮะ
เอาเลยเอาเลย ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องครับ อืม คือหลังเวทีนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับจวดจ้าดฟาดบึ้มนะครับผม สุดยอดนะครับ ทีมงานคุณภาพ บรรยากาศหลังเวที เดินปูนนะครับ สะดวกสบาย เกิบก็ไม่ใส่นะครับวันนี้ เดินปูนสะดวกสบายนะครับพี่น้อง บ่มีพี่น้องมาหาดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อยู่ไกลคัก อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับ อ้าวติ๋มก็ตำแล้วบัดนี้
เอา มาพี่ เขาไหลข่อยว่าพี่
บ่ได้ไร
โมโห
โอ้กำลังกินอยู่นี่นี่ แบบเท่เลยนี่โอ้ย แบบเท่ๆแบบเท่ๆเลย
กำลังมา
โอ้ยเกือบบ่ได้กิน
เหม็นเนาะ
<laughs> เกือบบ่ได้กินโอ้ย
เหม็นทั่วราชวังเลย
อันนี้ที่รถจมไปผู้ใด
ฮะ จัก แท้จริงแล้วสิยามมาผีใดบ่เอกมั้ง
นาง
เอกเด้
ศาสตร์นางขึ้นหน้าวานนี่
เอกเด้สิมานั่งนี่
เบิ่งรถไต่ไฟไว้ก่อน
<laughs>
มาพี่
พูดไต่ไฟแล้วพี่น้อง
พี่ไอ้มาพี่
อุ้ย พี่อายพะนะ
พี่ไอ้ตัวเมีย เมียใหญ่กับผัวไอ้โอ้ผัวใหญ่
<laughs>
กับพี่ไอ้ตัวเนาะ
อืม
คันผัวข่อยก็จะเอื้อนว่าพี่
อืม
เอาอันหนึ่งเจ้าได้สั่ง
ฮะ
ร้านเจ้าเขาลงมาปะล่ะ
บ้านเราลงมาเป็นคนจมให้เสื้อถือนี่มากับพยังเรา
อืมอ
เดี๋ยวพี่ไอ้เอาแบบทอดชิ้นนะพี่ไอ้
ืม
ยางกับยางเติ้น นั่นทอดสิ้นอยู่หัน
เออเออ เออเออเออเอา เป็นครอบเป็นครัวเดียวกันล่ะกะ
ยางกับยางเก่งก็หำมาแหม่
พี่ไอ้แต่ว่าผัวน้องนี่ก็เจอตัว
ว้าวเดี๋ยวก็สิเอิ้นพ่อใหญ่นนท์มา
เอาโลดที่ปีศาจคุย
<laughs>
เจ็บท้อง
ครับพี่น้องบรรยากาศอยู่ครัวครับ กำลังโอนอัวกัน ปลาแดก พู้น เจอกันอีกแล้วเจอกันแล้ว ปลาแดก ติ๋มก็บ่ธรรมดาเด้อ
ปลาแดกปากแดงปลาแดกปลาแดกปากแดง
วันนี้มีอะไรกินน้องๆเอ๋ย
ได้ไหมมาหนึ่ง
โอ้แกงเส้นเหรอ
ต้มแกงเส้นไก่ครับ
สุดยอดครับ
ตัวใส่อีกหนึ่ง ตัวใส่อีกหน่อยนะ
สุดยอดนะครับ
มึงเมาอีกเด้เออพ่อก็ได้มึงเมาอีกเด้
กินได้ไหม
ไม่เอากินแล้วเมื่อกี้กับสิบดล บรรยากาศพี่น้องเอ้ยพุ่น ปวดท้ายกันแล้วลงทงมาแรง
เอาไทยไหมมันจะหดกบเหรอไทยตัว
เอาขอบคุณพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าก็แล้วกันอยู่ดีแม่งสุขุสุขคนนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม บรรยากาศนะครับ
พี่น้องตอนนี้กำลังตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้น คนละ